โควิดหมดเมื่อไหร่ ไปลุยกินเที่ยวระยองกับร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศดีๆ ที่รับรองว่าปังไม่ไหว จะมีร้านไหนน่าตามรอยกันบ้าง ตามไป checklist กับ 6 คาเฟ่ร้านอาหารระยองกับเราเลยค่ะ เริ่มกันที่ปาฎีคาเฟ่แวะมานั่งจิบกาแฟในสวนสไตล์อังกฤษที่มาพร้อมกับมุมถ่ายรูปสุดปัง ที่ให้ feeling คุณหนูมานั่งจิบชายามบ่ายเก๋ๆ หากแวะมาร้านนี้ขอแนะนำเมนู Raspberry Dome Honey Blossom Style และ Red Velvet Cream Cheese เอาเป็นว่ามาระยองก็มาลองกันค่ะ พาดาคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์บาหลี ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติสุดปัง ต้นไม้และสายน้ำดีต่อใจสุดๆ เป็นอีกร้านที่ได้รูปสวยปัง จะนั่งจะยืนมุมไหนก็กดชัตเตอร์ได้รัวๆ ส่วนเมนูอร่อยพร้อมเสิร์ฟ แนะนำเป็น Dirty Matcha ให้กับคนรักการดื่มชา แต่ถ้าชื่นชอบกาแฟต้องลอง Specialty Coffee ที่จะมาเอาใจคอกาแฟโดยเฉพาะเลย ครัวต้นน้ำ ร้านลับๆ ขับเข้ามาในซอยลึกกลางสวนยาง เป็นร้านอาหารบ้านๆ บรรยากาศดี ริมคลองหนองมะปริง ร่มรื่นไปด้วยธรรมชาติเขียวๆ มีลำธารน้ำใสไหลผ่าน มีที่นั่งเป็นแคร่ไม้ไผ่ริมน้ำ เมนูของร้านนี้จะเป็นสไตล์อีสานแซ่บๆ ใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็ต้อง list ที่นี่ไว้ในใจกันแล้วนะ บอคาเฟ่ คาเฟ่สุดชิค ที่เป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศร่มรื่น ที่นั่งมีทั้งโซน indoor และ outdoor ซึ่งโซน indoor จะเป็นห้องแอร์และจุดสั่งออเดอร์ ส่วน outdoor จะมีที่นั่งให้เลือกหลายมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นกระโจม ศาลาสองชั้น และที่นั่งในสวนชิลๆ บรรยากาศดีทุกมุม เอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเช็คอินกัน ไม่มีผิดหวังแน่นอน ครัวมะพร้าวอ่อน ร้านอาหารรสเด็ดที่ตั้งอยู่กลางสวนมะพร้าว เดินเข้ามาจะเจอกับบรรยากาศสบายๆ บริการอาหารสไตล์ไทยฟิวชั่น เมนูยอดฮิตก็จะมีห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน ตบท้ายด้วยน้ำมะพร้าวปั่น หอมชื่นใจ ใครผ่านมาทางนี้แนะนำเลย ครัวชายป่า ร้านอาหารเด็ดในย่านหนองตะพาน การันตีความอร่อยด้วยประสบการณ์ที่เปิดมามากกว่า 18 ปี ตัวร้านร่มรื่นไปด้วยต้นไม้และสระน้ำขนาดใหญ่ มุมไฮไลท์เป็นที่นั่งโซนศาลาริมน้ำที่เราสามารถนั่งเอาเท้าจุ่มลงไปได้เลย บอกเลยว่าร้านนี้รสมือดีมาก อร่อยจนต้องบอกต่อ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคาเฟ่ระยองที่เราได้มาแนะนำกันไป ชอบและถูกใจที่ไหนอย่าลืมตามไปเช็คอินกันนะ และครั้งหน้าเราจะพาไปกินเที่ยวกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะคะ